ใช้คำหยาบคายผมพูดผมคุณทุกทุกประโยค ไม่นานมานี้เองไปเจอกับเพื่อน <laughs> สมัยมัธยม ทุกคำหยาบที่มีพร่างพรูออกมาผมตอบแทนด้วยผมและคุณตลอด ผมทำเพื่อให้เกียรติพระเจ้า เป็นคริสเตียนอย่าประนีประนอมอย่าให้โลกเข้ามากลืนคุณ คุณอยู่ในโลกแต่คุณไม่ใช่ของโลก คุณถูกซื้อไว้แล้วด้วยราคาสูง อย่าพยายามที่จะเป็นคนที่ popular ในท่ามกลางเพื่อน ถ้าเพื่อนไปในที่ที่ไม่ควรไปคุณต้องตัดใจทิ้งเสีย แล้วไปในทางของพระเจ้า ทำได้ไหม เราเป็นคริสเตียนยังไงเราให้พระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือเจ้านายไม่ใช่พระผู้ช่วยรอด คริสเตียนมากมายให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้ช่วยรอด แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อในใจและกล่าวรับด้วยปากว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเราถึงจะรอด การรอดที่แท้จริงคือการให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้านายไม่ใช่เป็นพระผู้ช่วยรอด ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ให้พระองค์เป็นเจ้านายคุณทุกวันด้วย ดังนั้นอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปาก นะน้ำน้ำดีกับน้ำกร่อยควรจะออกมาจากที่เดียวกันไหม ลิ้นของเราคือภาชนะควรไหมที่เราจะเอาไปตักน้ำส้วมเนี่ย แล้วเอาไปถวายแด่พระเจ้า ภาชนะที่เอาไว้ให้กับพระเจ้า ควรจะเป็นภาชนะที่สะอาดลิ้นของเราสรรเสริญพระเจ้าแล้วเราไปแช่งด่ามนุษย์ได้ไหม นะ ถ้าคำสรรเสริญเปรียบเหมือนน้ำลิ้นของเราคือ ถ้วย เนี่ยเราก่อนมาโบสถ์เราด่าคนข้างๆโอ้โหไม่รู้ ไปเอามาจากไหนด่าได้รุนแรงขนาดด่าได้มันด้วยนะ พอมาโบสถ์เสร็จร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ารับไหม มันก็เหมือนกับคุณเอาน้ำเอาแก้วน้ำนี่แหละ นะส้วมตันใช่ไหม ตักน้ำในส้วมทิ้งวิทออก วิทเสร็จจากนั้นกลั้วน้ำนิดหน่อย อ่าเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้าน <laughs> เอาน้ำเย็นไปต้อนรับ ควรไหม ควรไหมที่จะเอาลิ้นไปด่าคนอื่นพูดคำหยาบเนี่ย ควรไหมที่จะพูดคำว่ากรู มะรึงควรไหม <laughs> ฮะ ศาสตร์ กันศาสตร์ไงกันศาสตร์ <laughs> ควรไหม ควรจะมีคำแบบนี้ออกมาจากปากของเราไหม ผมพูดได้ไหมเนี่ย ผมบอกให้นะถ้าคุณอ่านดีๆในพันธสัญใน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 มัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นพระเยซูพูดแรงกว่าที่ผมพูดนี้ ถ้ามีเรื่องจริงจังต้องพูดก็ต้องพูดเอเมนเพราะผมอยากให้คุณได้รับพระพรอย่าให้คำหยาบคายแม้แต่คำเดียว ออกมาจากปากของคุณนะครับ แต่จงกล่าวคำที่ดี และเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟังเพื่อจะได้เป็น คุณคำว่าคุณนี้คือคำว่าพระคุณเพื่อจะได้เป็นพระคุณแก่คนที่ ได้ยินและได้ฟัง พระคุณของพระเจ้าอยู่ในถ้อยคำของพระองค์เมื่อคุณกล่าวเข้าไปคนได้ยินเกิดความเชื่อเขารับพระคุณจากพระเจ้าคนรับความรอดก็คือรับพระคุณถูกไหมแล้วคนรอดได้อย่างไรได้ยินคุณประกาศ อะไรทำให้เขารอดถ้อยคำที่คุณประกาศมีฤทธิเดชที่จะสร้างวิญญาณเขาขึ้นมาใหม่ พระเยซูทรงรักษาด้วยพระดำรัสเมื่อพระองค์บอกว่าจงหาย คำว่าจงหายนั้นมีฤทธิเดชทั้งหมดที่จะทำให้คนนั้นหายได้ฤทธิเดชและพระคุณของพระเจ้าอยู่ในถ้อยคำดังนั้นเมื่อคุณประกาศข่าวประเสริฐแล้วคนรอดได้เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าคำที่คุณพูดมีพระคุณที่จะช่วยเขาให้รอดได้ ในชีวิตประจำวันเรียนรู้อย่าพูดคำหยาบแต่พูดคำที่เป็นคุณคุณเจอคนที่เหงา คุณให้คำแห่งพระคุณบอกว่าพระเยซูจะเป็นเพื่อนคุณคุณเจอคนเจ็บป่วยบอกเขา พระเยซูได้ทรงแบกความเจ็บไข้และหอบเอาโรคของคุณไปไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามให้มีแต่ถ้อยคำที่เป็นคุณแต่น่าเสียดายนะครับทุกวันนี้ ปากของเราเนี่ย แทนที่เราจะกล่าวคุณเรากล่าวโทษความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของฤทธิ์บรรดาผู้ที่รักมันจะต้องกินผลของมันนั่นหมายถึงกินผลของความเป็นและตายความเป็นคือชีวิตถ้าคุณกล่าวถึงความตายคุณจะกินความตายคุณกล่าวถึงความเป็นคุณจะกินความ เป็นคุณยังมีประสบการณ์ตามนั้น เวลาเราจะกินอาหารเราทำยังไงครับ เราขอบพระคุณพระเจ้า แต่ถ้าอาหารรสชาติไม่ดีเป็นไงครับ เราด่า เฮ้ยเค็มไป ร้านนี้ไม่อร่อย คุณเคยเชิญใครไปร้านโปรดของคุณไหม โอ้ร้านนี้คุณชอบมากเลยพอไปกินติตลอดเลย ติตั้งแต่ <laughs> แล้วแล้วไปขอบคุณพระเจ้าทำไม การขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารเท่ากับคุณยอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานอาหารมื้อนี้ให้กับคุณ ถ้าผมเนี่ย ซื้อของขวัญมาให้กับคุณนะครับ รับ แล้วคุณเริ่มบอกว่าเฮ้ยกระเป๋าเหี่ยว ไม่ชอบโบราณเชย ซื้อมาได้ยังไงเนี่ย สีอะไรสีดำ ไม่ชอบชอบสีชมพู ผมรู้สึกยังไงครับ ฮะ รู้ไหมพระเจ้ามีปัญหาอย่างหนักกับพวกอิสราเอลตอนไหนไอตอนกินข้าวนี่แหละ พระองค์ประทานมานาให้ วันแรกโอ้โหมันมันชอบมากมันกินมันกินแล้วมันเก็บเกินด้วยพระเจ้าบอกอย่าเก็บเกินวันพรุ่งนี้ก็มีอีก มันเก็บเกินเพราะมันอร่อยมากแต่พอมันกินไปสักระยะเป็นไงครับ เบื่อพวกเราเนี่ยจำไว้ให้ดีนะเราอยู่ในยุคที่ สนองตัณหาของร่างกายจนกระทั่งทุกวันนี้เราเบื่ออะไรก็เบื่อสมัยก่อนเรานั่งดูไซอิ๋ว หัวเราะทั้งเรื่อง เดี๋ยวนี้เราดูทุกอย่างมันฉับไว เรานั่งดูเบื่อ เพราะเราโดนเล้าจนกระทั่งเราไม่รู้สึกขอบคุณพระเจ้าอีกต่อไปแล้วเราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างด่วนหมด จนเราไม่มีความสุขในชีวิต เรียนรู้ที่จะสงบนิ่งแล้วขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องอาหารที่คุณกินต่อให้มันเค็มไปนิดหนึ่งขอบคุณพระเจ้าที่คุณมีอาหารกินคุณรู้ไหมถ้าเกิดคุณเป็นคนงานที่อยู่ในเหมืองชิลีแล้วอยู่ในท่อนั่นน่ะ ไอ้กะเพราไก่ที่คุณรังเกียจนักหนานั่นน่ะพอเข้าวันที่สิบแปดเนี่ยคุณจะรู้สึกเป็นอาหารที่มาจากสวรรค์ คนอีกมากมายไม่มีสิ่งที่คุณกำลังกินอยู่ พระเจ้าประทานอาหารให้อย่าบ่นอย่าตำหนิ เอเมน จงกล่าวคำที่เป็นคุณคนที่เขาเลี้ยงคุณคนที่เขาเชื่อว่าร้านเนี่ยมันดีสำหรับเขาอย่างน้อยคุณรักษาน้ำใจเขาหน่อย และที่สำคัญคุณควรที่จะเห็นพระคุณของพระเจ้าด้วย งั้นให้เรากล่าวแต่คำที่ จะถ่ายทอดพระคุณไปที่คนที่ฟังนะครับประการที่สาม ให้ลงมือกระทำด้วยในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สิบ เปาโลบอกว่าแต่ข้าพเจ้าเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เนื่องด้วย พระคุณของพระเจ้าเปาโลเป็นอะไรครับเป็นอัครทูต ท่านทำงานเกิดผลมากกว่าอัครทูตคนอื่นๆและท่านยกเครดิตยกความดีความชอบทั้งหมดไว้ให้ พระคุณของพระเจ้า ท่านบอกว่าและพระคุณของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้นมิได้ไร้ประโยชน์ตรงกันข้าม ข้าพเจ้ากลับทำงานขีดเส้นใต้คำว่าทำงานนะครับมากกว่าพวกเขาเสียอีกมิใช่ตัวข้าพเจ้าเองทำพระคุณของพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่กับข้าพเจ้าต่างหากที่ทำ พระคุณของพระเจ้าไม่ไร้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะท่านลงมือทำสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำวันนี้ถ้าพระเจ้าประทานของประทานให้จำไว้นะครับพระคุณในเรื่องความรอดพระองค์ให้เท่ากันหมด พระคุณในเรื่องของความชอบธรรมให้เท่ากันหมดพระคุณในเรื่องการหายโรคให้เหมือนกันหมด แต่พระคุณในเรื่องงานรับใช้จะมีการแตกต่าง พระคุณที่ศิษยาภิบาลได้แตกต่างจากผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ และสิ่งที่ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐได้ก็เป็นพระคุณที่แตกต่างจากผู้เผยพระวจนะ แล้วก็แตกต่างจากศิษยาภิบาลและอาจารย์ ดังนั้นเมื่อเปาโลได้รับของประทานในการเป็นอัครทูตท่านไม่ทำให้ พระคุณนั้นเสียประโยชน์ ท่านลงมือทำ งั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตคุณที่เป็นของประทานเป็นสิ่งดีๆเป็นการทรงเรียกอย่าทำให้เสียประโยชน์จงลงมือทำ เมื่อคุณลงมือทำพระเจ้าจะเปิดทางให้จงมองพระเจ้าเป็นแหล่งการเงินอย่ามองมนุษย์เป็นแหล่งการเงิน แล้วพระเจ้าจะทำให้เงินนั้นเข้ามาใน ชีวิตของคุณจงมีแหล่งแหล่งเดียวคือพระเจ้าแต่พระเจ้าจะมีเป็นล้านช่องทางที่เอามาให้กับ